เหรียญรุ่นนี้ถ้าเป็นบล็อกสองจุดจะนิยมสุด เป็นยังไง แนะนำแบ่งปันไปดูกันครับ นี่นะครับเหรียญนี้คือเหรียญรุ่นสร้างตึกพยาบาล แต่ส่วนมากแล้วเขาจะเรียกเหรียญภปรหลวงปู่แหวนสุจิณโณ นี่นะครับพิมพ์ด้านหลังจะเป็นตัวย่อภปรแบบนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับคณะลูกศิษย์ได้ร่วมกันจัดสร้าง เพื่อหาปัจจัยสมทบทุนสร้างอาคารโรงพยาบาล และเป็นที่ระลึกฉลองอายุ เก้าสิบ ปีของหลวงปู่แหวนสุจิณโณด้วย เนื้อที่จัดสร้างก็จะมีเนื้อทองคำประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญ เนื้อเงินประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญ เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลแบบนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญ แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงลมน้ำตาลประมาณ สามพัน เหรียญ ทองแดงกะไหลเงิน มีทองแดงกะไหลทองรวมกันประมาณ สี่พัน เหรียญ จำพิมพ์หน้าหลวงปู่ให้แม่น พิมพ์หน้าหลวงปู่แหวนต้องแบบนี้เท่านั้น และที่สำคัญให้ดูตรงบริเวณตรงนี้เหนือดอกบัว ตรงนี้จะเห็นเป็นจุด ไข่ปลาสองจุด เรียงตรงกันแบบนี้ และแบบนี้แหละที่เขาเรียกบล็อกสองจุดนิยม จะมีสองบล็อกนะครับ รุ่นนี้คือบล็อกสองจุดนิยมแบบนี้ แล้วก็บล็อกไม่มีจุดนะครับ ดูนะครับความคมชัดขอบตั้งๆดอกบัวคมชัดเจนมาก พิมพ์อักขระตัวหนังสือคมเป็นแท่งเป็นสันชัดเจนแบบนี้นะครับ พิมพ์หน้าคมชัดเจนแบบนี้ ริ้วจีวรสวยงามคมชัด ลักษณะแบบนี้นะครับ ความคมชัด พลิกมาดูทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับที่เขาเรียกภปรพิมพ์ใหญ่ ตัวย่อภปรตรงนี้จะนูนๆกลมๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ดูความคมชัดของชฎาดูนะครับ คมชัดมากๆเลยชฎา ตัวย่อภปรคมชัด นูนใหญ่ชัดเจนแบบนี้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ราคาหลักร้อยยังไม่แพงรุ่นนี้ และยังเป็นเหรียญที่มีความสวยงามน่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นเลย ราคาไม่แพง เหรียญภปรพิมพ์ใหญ่หลวงปู่แหวนสุจิณโณ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด